นายกลงใต้ ติดตามงานพัฒนาแหล่งน้ำ แก้ปัญหาขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้จังหวัดระนอง วันนี้ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และคณะลงพื้นที่ติดตามโครงการพัฒนาแหล่งน้ำ เพื่อแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคจังหวัดระนอง โดยมีนายประพิษจันมา อธิบดีกรมชลประทาน พร้อมด้วยนายพิมล สกุลดิษฐ์ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานระนองและผู้เกี่ยวข้อง ร่วมลงพื้นที่และบรรยายผลการดำเนินงาน ณ อาคารอเนกประสงค์ที่ว่าการอำเภอสุขสำราญ จังหวัดระนอง นายประพิษจันมา อธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยว่า ตำบลกำพวน อำเภอสุขสำราญ เดิมมีโครงการพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่สองโครงการได้แก่ โครงการฝายคลองกำพวน และโครงการฝายคลองโตนกลอย มีลักษณะเป็นฝายคอนกรีต ส่งน้ำด้วยท่อส่งน้ำชนิดท่อเหล็กและท่อซีเมนต์ใยหิน ปัจจุบันมีสภาพชำรุดเสียหาย ทำให้ปริมาณน้ำไม่เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตร กรมชลประทานจึงได้วางแผนงานก่อสร้าง โครงการจัดหาน้ำสนับสนุนหมู่บ้านสุขสำราญ ตำบลกำพวน อำเภอสุขสำราญ เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรในพื้นที่ โดยการก่อสร้างระบบท่อส่งน้ำเพิ่มเติม ความยาว ห้า กิโลเมตร ซึ่งจะดำเนินการได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ หากดำเนินการแล้วเสร็จ จะทำให้การส่งน้ำไปยังพื้นที่เป้าหมาย มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังจะเป็นแหล่งน้ำต้นทุนสำหรับอุปโภคบริโภค และการเกษตรของราษฎร ในพื้นที่หมู่ที่สาม ตำบลกำพวน หมู่ที่ห้า บ้านสุขสำราญ หมู่ที่หก ตำบลโตนกลอย และพื้นที่ใกล้เคียง รวมพื้นที่รับประโยชน์ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ ราษฎร สี่ร้อยหกสิบสาม ครัวเรือน ในการนี้ นายกรัฐมนตรีได้กำชับให้ทุกหน่วยงาน ติดตามการบริหารจัดการน้ำให้เป็นไปตามแผนที่วางไว้ และเร่งขับเคลื่อนแผนพัฒนาให้เห็นเป็นรูปธรรมโดยเร็ว